สวัสดีค่ะ ช่องยาย wandee ชาแนลนะคะ
ตายอยู่แท้เต็มข้างหลัง
วันนี้ยายวันก็มีเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่านะคะของน้องๆทีมงาน
เล็กน้อยนึงก็เล่นแป้งเล็กน้อยนึงก็กินอย่างเดียวไม่ได้สนใจยัง
ระเบียบวาทะศิลป์นะคะ พอไปพักที่ไหนก็จะเจอเรื่องหลอนๆนะคะ เรามาฟังกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโตริน
มองมองเดียวกันกับอัน
นะคะอัพ แล้วก็
อันนั้นเจอกันน่ะ
ท็อปธนาชัย แล้วก็ปากกุ้งนะคะ
คุณผู้
แล้วยังมีต้าวหยองนะคะ แกงพี่ๆด้วยนะคะ มานั่งฟังเขานะคะ
ไม่ดี
ก็ย่านคือกันเพิ่นว่าเนาะต้าวหยอง
ขากลับเรากลับเส้นนี้ดีเส้นน้ำหนาวนี่
อุ้ยอยากไปน้ำหนาว
ขากลับเราเส้นน้ำหนาว
เว้าก่อนน้ำหนาวจังหน่อย
อันเอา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 ตอนนั้นเอาเอาพ่อเอาอีตัวลิ้นพ่ออยู่นี่ก่อน
ตัวลิ้นตัวลิ้นหอยด้วย
พ่ออยู่โรงเรียนเป็นยังไง
เขาเขานอนไม่ได้โดดนอนพี่ป๊อบเนาะ
หัวก็ติ่งกลมหัวลงนอน
หัวก็ที่ล่มแล้วก็รับแม่
แล้วก็ติดกลมแล้ว
อ่า
แล้วคือจังมันแบบโดนโดนนี่แหละแบบเหมือนตาไปแต่ว่าอันอันนี้มันมันทำเนี่ย
อ่า
เหมือนตาไปละอยู่ประตูห้องน้ำเนี่ยนอนประตูห้องน้ำเนาะ
เออ ประตูห้องนอนเตียงน่ะมันตรงประตูห้องน้ำ
เออ ประตูเลยเนี่ย
เออ
แล้วค่อยนอนพูดจะได้มูมาเนี่ย
อืม
แล้วแนมไปล่ะเป็นผมยาวๆสิแม่
อืม
โอ้ยทะลุเอ้ย
แล้ว แบบบ่เห็นหน้าเห็นแต่ผมแล้วค่อยก็เลยว่า
ห้าลาบาว
ข้อยก็เลยสิหนี
เออ
แล้วหนีจังไหนก็หนีบ่ได้หนีบ่ได้จนเมื่อย
ไปว่าได้
หน้าเขียวอย่างนี้
ก็คือก็คือเป็นน้องเกสมิตรา
โอ้ย
ดินจังใดกับบอลูดิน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 ดิอ๋อ
เดาเดาเดาโอ้ย
พยายามที่ไปมานี่ตกเตียง
อืม
ตกเตียงแต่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 ที่จริงแล้วเตียงบ่ได้ตกแต่ในมันทำมันตกเตียง
อืม
แต่สวดมนต์ก็สวดบ่ถึงแล้วให้ยังบ่ถึงแล้วบัดนี้หูเมื่อมา
อืม เคยถืออ่ำจนแบบว่าเขาสรุป
จะพาเขาว่าท่านจบ
แบบนิ่งแบบนิ่งแม่เอามือเอาแขนศอกไปเทียบครับทุกอย่างแต่ว่าบักอับบ่ฮู้อย่างนั้นที่จริงเขายังนอนอยู่หาเก่าแม่ไปที่หูเมื่อมาปุ๊บอันนี้ว่านอนบ่ได้ผีหลอกเอ้าจะเป็นพร้อมกัน
พัดจูบ
พี่อำพร้อมกัน
เดียวพร้อมกัน
มันจะอ่ำไปไหนอืม
เคยถืออ่ำจนแบบว่าสรุปไปบอ
จะพา
อ๋อ
เรื่องนี้ก่อน
อัน นี่ละนอนลงนี่ละนอนแข้งเนาะกำลังสิหลับมันกำลังสิเพิ่มหลับก็เลยรู้สึกรู้สึกว่าผีผีอำที่เนี่ยมันได้ยินเสียงเป็นคือจะบ่ฮู้ว่าเป็นบทสวดหรือเป็นอีหยังแล้วว่าแทงมัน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 เป็นภาษาไทยไหม
อืม
มันมาบอกอยู่ข้างหลังเขาบ่บ่นอนแข้งเนาะ
อืม
มันบอกจังหวะอย่างแบบเร็วบักคักเลยเป็นดำดำเป็นผู้ชายเห็นเห็นเครื่องโตข้างเทิงนี้แล้วมันก็เลี้ยวเบื้องหน้าเฮาเนี่ยพยายามสิสวดมนต์พยายามสิเฮ็ดหยังแต่สวดแล้วก็บ่รู้คนผู้ไทยก็เลยแซงมันเมื่อทีนี้ว่ากูสิแซงมันไม่ได้ไปพูดไปเกิดเด้พะนะก็เลยก็เลยหลุดหลุดแบบมือตบตบบักเอาอยู่กูนอนมาได้กูนอนมาได้
ว่า
โซลินก็ได้หูเมียขึ้นมาพร้อมกัน
จะเต้นเจ้าเนี่ยนะอยู่ใส่
อันป้าป๋ากับป้าป๋ากับอันนั้นก็เจอ
จบยัง จบยัง
ก็เลยมาคุยกับพวกพี่ท็อปพวกพี่ท็อปก็เจอ
โบ เอาเอาถ้าถ้าไปหาพี่ทับพี่ทับ
พวกพี่ท็อปเนี่ย
ป้าป๋ากับพี่เจอแบบไหนเมื่อคืนนี้เอาดิกันนะมาฟังมาเบิ่งเร็วๆอืม
โอ้เหมือนเนี่ยบรรยากาศโอลิมปิกเนาะ
โอ้
โอ้ยเศร้าอยากฟังเหรอล่ะ
อือคิดว่าเป็นคนบ่
เอาอย่า
แต่ว่าช่วงเฮามามันมันสิควรสิแจ้งเราเด้ผู้เฒ่าผู้น่าเสียวมายืนออกกำลังกาย
มันบ่มีแค่โคตร
เพิ่นเรียนดิเพิ่นเรียน
บ่แล่นยืนซื่อๆอยู่
เอ่อยืนเท่าเมีย ป้าปาก็เห็นติ
มันก็นั่งรถมาเนาะมันมืดๆบ่มีรถไฟแล่นนำคนจักคันเลยมันว่าทางหน้าก็บ่มีกำลังสิขึ้นภูกำลังสิขึ้นเขา บัดนี้อั่น เจ้าของ โดยโดยความนั่งหน้ามานำกันบ่
อืม
ก็หันเว้ากัน หันเว้ากันบัดนี้ มันเห็นแวบหนึ่งอ่ะบ่เป็นแวบหนึ่งล่ะเห็นเห็นมันคล้ายๆกับคนยืนอยู่ข้างทางอ่ะ
อืม
แล้วแบบตรงนั้นอ่ะคือมันมืด มืดแบบบ่มีแสงไฟบ่มีหยังเลยก็คิดแหละที่แรกคิดคิดอยู่เด้ว่า เขาเจ้ามาหาใส่บ่วงหนูบ่ใส่บ่วงหนูคือสิบ่มีไฟหมอแบดคือสิบ่มีไฟหน้าซั่นเด้ ก็เลยบ่ปากเพราะว่าคันฮู้อยู่ว่าถามว่าเจ้าเห็นคือกันบ่
อืม
ในใจน่ะคิดว่าสิถามไอ้ท็อปว่าเห็นคือกันบ่บ่บอกดีกว่าว่า
บ่ยากบ่จนสิจบแล้วเอามาเว้าดีกว่า
เอาบ่บ่ดีกว่า
บ่ยากบ่ยากแต่ว่าหมายถึงว่า